กลุ่มโรงเรียนดุลศาสตร์ฝางยางคำ ประกอบด้วยโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 จำนวน 13 โรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ 4 ตำบล คือตำบลบ้านฝาง ตำบลดูนศาสตร์ ตำบลห้วยยาง และตำบลหัวนาคำ โดยมีนายชัยยาศรีโคตา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฝางวิทยา ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่มโรงเรียน นายโชคชัยเรืองแหล่ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนดูนศาสตร์ ปฏิบัติหน้าที่รองประธานกลุ่มโรงเรียน นางรัชรีเดชโยธิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำครึ่ง ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการกลุ่มโรงเรียน โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนในกลุ่ม ร่วมกันบริหารงานกลุ่มโรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 194 คน และจำนวนนักเรียนทั้งหมด 2,167 คน โดยมีนายชัชวาลอาราช รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ให้การกำกับดูแล โรงเรียนบ้านฝางวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 216 คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 22 คน บริหารงานโดย นายชัยยาศรีโคตา ผลงานดีเด่น 1. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 มีคะแนนเฉลี่ยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงเป็นอันดับที่ 1 ของเขตพื้นที่ ระดับภูมิภาค นายชัยยาศรีโคตา รางวัลระดับเหรียญทอง ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ปี 2562 และปี 2563 นางนราพรตูมโฮม รางวัลระดับเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับทอง จากการประกวดโรงเรียนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปี 2564 ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 จากการประกวดโรงเรียนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 1. โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับทอง ปี 2563 ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง 2. นางนุติมาศรีวิชา ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เกียรติบัตรระดับทองแดง ปี 2563 3. นางสาวอนงรมณี ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เกียรติบัตรระดับทอง ปี 2564 โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับดีเยี่ยม ด้านบริหารสถานศึกษา นายชัยยาศรีโคตา รางวัลการวิจัยและพัฒนาคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับดีเยี่ยม ด้านการเรียนการสอน นางสาวดวงเพ็ญอาจศักดี รางวัลการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี นางรราพรตูมโฮม รางวัลการวิจัยและพัฒนาคุรุชนคนคุณธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดในระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไป
โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติ ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านฝาง อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน นักเรียนจำนวน 94 คน ผู้บริหารสถานศึกษานางยุพาพรพลเยี่ยม โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยผู้เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมปฏิบัติงาน ร่วมรับผิดชอบ เพื่อการพัฒนางานให้มีคุณภาพสูงสุด อัตลักษณ์ของโรงเรียนอยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียนสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติจัดการเรียนการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้ห้องเรียนภาษาพาเพลินบันได7ขั้น มาขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน มีการจัดบริบทห้องเรียนให้สวยงาม จัดบรรยากาศ เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ใช้สื่อต่างๆให้เหมาะสม ผลการดำเนินงานของโรงเรียนที่ผ่านมา ปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีผลการทดสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ปีการศึกษา 2561 ถึง 2563 เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลชนะเลิศระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 และได้รับรางวัลเหรียญเงิน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ของเขตตรวจราชการที่ 12 ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 เป็นสถานศึกษาต้นแบบการขับเคลื่อนคุณภาพปฐมวัยตามแนวทักษะสมอง EF จังหวัดขอนแก่นรุ่นที่ 1 โรงเรียนบ้านหนองแวงโคป่าชาจะขับเคลื่อนและดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ภายใต้ปรัชญาที่ว่า เป็นคนดีมีความรู้อยู่อย่างพอเพียง สวัสดีค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองแวงเป่ง ตำบลบ้านฝาง อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ตั้งอยู่บนพื้นที่ 6 ไร่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียน 28 คน บุคลากรทางการศึกษา 6 คน ดังนี้ ข้าราชการครู 2 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวิตรีอัคฮาต รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองแวงเป่ง มีการจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 โดยมีการจัดการเรียนการสอนทั้งแบบออนไลน์และออนแฮนด์ การเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเรียน โรงเรียนบ้านหนองแวงเป่ง มีการจัดเตรียมสถานที่และปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียน โดยการทาสีอาคารใหม่ ปูพื้นกระเบื้อง และจัดทำป้ายโรงเรียนใหม่ เพื่อให้โรงเรียนน่าอยู่ น่าเรียนยิ่งขึ้น โรงเรียนได้ส่งเสริมให้คณะครู บุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน เข้ารับการฉีดวัคซีน และส่งครูเข้ารับการอบรมการตรวจ ATK ณ โรงเรียนชุมชนกระนวน
โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 มีนักเรียนทั้งหมด 128 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 12 คน โดยมีนางเบญจวรรณ พงษ์อุทา เป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ได้นำจุดเน้นและนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการมาจัดการศึกษา โดยจัดการศึกษา 1. เน้นความปลอดภัย โดยมีการวางมาตรการด้านความปลอดภัย ให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรในสถานศึกษา จัดให้มีการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคติดต่อ 2. การยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ เน้นกระบวนการจัดการศึกษาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning โดยโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ ใช้โมเดล C4PLC ขับเคลื่อนในการจัดกิจกรรม 3. การสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย โรงเรียนมีการสำรวจและการติดตามเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคันเพื่อนำเข้าสู่ระบบการศึกษาเป็นประจำทุกปี 4. ส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยส่งเสริมให้คณะคุณครูเข้ารับการอบรมพัฒนาหลักเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่ PA โดยส่งเสริมให้คุณครูทุกคนเข้ารับการอบรม อีกทั้งโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ได้นำนโยบายการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ประจำปีงบประมาณ 2565 ผ่านกระบวนการ Five Quality Model โดยเน้นคุณภาพ 5 ด้าน 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ มีผลการทดสอบทางการศึกษา O-NET MT RT สูงกว่าระดับประเทศ ติดต่อกัน 3 ปีการศึกษา 2. ด้านคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ มีคุณครูที่สอนสาระทั้ง 4 สาระ มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ 3. ด้านคุณภาพผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ได้รับรางวัลที่มีคุณภาพระดับดีเด่น การคัดเลือกรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ขอขอบพระคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ที่คอยดูแลกำกับนิเทศติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่ด้วยดีมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณค่ะ